อาแค่จารุภาพาซอยผม ร้านเสริมสวยยอดนิยมในเมืองกง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงบ๊อบสไลด์ปลาย ความยาวพอมัดได้มาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่าสาวๆคนไหนเนาะที่ชอบมัดผมเป็นประจำนะคะ อยากตัดสั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่โดยปกติการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เราจะมัดผมนะคะ ช่างขวัญก็แนะนำว่าเราไม่ควรจะตัดสั้นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคนที่ชอบมัดผมเนี่ยมันจะติดมัดผม เวลาทำงานร้อนๆนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าร้อนตรงบริเวณต้นคอนะคะ อย่างน้อยๆความยาวที่เราตัดออกไปเนี่ยก็ต้องเหลือไว้พอมัดได้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นางแบบของเราเนี่ยโดยปกตินะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มัดผมนะคะ เพราะว่าต้องทำงานแล้วก็ เขาเรียกว่าคือปล่อยไม่ค่อยได้ปล่อยผมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวที่ตัดออกวันนี้ก็จะยังคงเป็นความยาวที่รวบขึ้น แบบมัดได้แบบหมดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะไม่สั้นจนเกินไปนะคะ เป็นสไลด์กรอบหน้านะคะ เล็กน้อยนะคะ โดยที่ไม่เอาขึ้นไปสั้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่รวบมัดนั่นเองก็จะได้ไม่มีผมที่มัน ลงมานะคะ ก็วันนี้เนื้อผมของนางแบบเนี่ยก็เป็นเนื้อผมโดยธรรมชาติเลยนะคะ ที่ไม่ผ่านการยืดการดัดนะคะ ถือเป็นเนื้อผมที่แบบดำธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคนไม่ผ่านการทำสีทำเคมีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเนาะว่าวันนี้บ๊อบสไลด์ปลายที่ตัดออกมาจะได้ประมาณไหนนะคะ คนที่มัดผมบ่อยๆแน่นอนนะคะ ผมก็จะมีความเป็นลูกคลื่นเล็กน้อย เป็นรอยมัดนั่นเองนะคะ แต่ว่าเวลาที่สระแล้วมันก็หายเหมือนกันเนาะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรา ปล่อยมาใหม่ๆ มันก็จะมีความที่ผมเป็นคลื่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่านางแบบของเราคือส่วนใหญ่มัดผมอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าโดยส่วนใหญ่ที่เป็นคนติดมัดผมเนี่ย ขอเพียงแค่ว่าเวลาตัดเสร็จแล้วเนี่ย ความยาวเนี่ยยังพอมัดได้นั่นเองนะคะ แล้วโดยส่วนใหญ่เราก็จะผมยาวไวด้วยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ เพราะว่าตัดไปเดี๋ยวไม่กี่เดือนก็รู้สึกว่าผมยาวขึ้นอีกแล้วประมาณนี้นะคะ ผมธรรมชาติมันก็จะมีความงุ้มนะคะ ทุกคนเวลาที่เราตัด บ๊อบนะคะ มันจะงุ้มตามธรรมชาติของเนื้อผมเลยนะคะ สังเกตได้จากในคลิปเห็นไหมคะ เวลาที่เรา ตัดออกมาแล้วเนี่ยปลายผมมันก็จะมีความงุ้ม สวยตามธรรมชาติเนาะ ก็ต้องขอบคุณนางแบบนะคะ คนสวยของเรานะคะ ที่อนุญาตให้ ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อาแค่จารุภาพาซอยผม ร้านเสริมสวยยอดนิยมในเมืองกงต้องร้านจารุภาพาซอย จะซอยบ่อยๆหรือซอยทีๆอาแค่ยินดีจะรีบพาไปซอยรักสวยรักงามตลอด อาแค่พาซอยร้านชื่อจารุภาพาซอย อยู่ในซอยมีสุดซอยมาไว้ไว้มาให้อาแค่ซอยซอยผมด้วยใจอาแค่จะซอย ซอยสั้นซอยยาวไม่มีใครเทียบเท่า ถึงไหนถึงกัน ซอยผมด้วยฟันอาแค่ซอยให้แน่นอนจารุภาพาซอยไม่เคยปล่อยให้ใครน้อยใจทุกสไตล์ยอมรับซอยไปตามใจซอยได้ทันตาเห็นอาแค่พาซอยร้านชื่อจารุภาพาซอย อยู่ในซอยมีสุดซอยมาไว้ไว้มาให้อาแค่ซอยซอยผมด้วยใจอาแค่จะซอย
ทรงบ๊อบทรงนี้ก็ถือเป็นทรงนิยมนะคะ ทุกคนความยาวประมาณนี้ก็ยังแบบว่าสาวๆหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ชอบความยาวประมาณนี้เพราะว่ามันไม่สั้นจนเกินไปนั่นเองนะคะเนาะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยช่างขวัญเองก็ สไลด์ปลายเพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เอาเขาเรียกว่าไม่เอาออกสั้นนะคะ จนเกินไปนะคะ เวลาที่ลูกค้ารวบมัดเนี่ยก็จะได้พอดีนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาหนีบเพียงเล็กน้อยให้ผมขึ้นเงาแล้วก็มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ใส่เซรั่มขวดสีม่วงขวดนี้เลยนะคะบำรุงก่อนหนีบแล้วก็หลังหนีบนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมเนาะช่วยให้ผมจัดทรงง่าย ช่วยให้ผมขึ้นเงาง่าย แล้วก็ที่สำคัญช่วยให้ผมนุ่มนะคะ ป้องกันความร้อนได้ดีเนาะเหมาะมากๆเลยสำหรับร้านเสริมสวยทั่วๆไปนะคะ ที่เรามีไว้ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเสร็จแล้ว ลูกค้ารวบมัดขึ้นไปก็จะพอดีเลยนะคะ เห็นไหมมัดได้หมดพอดีเลยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ